ศาลยกฟ้องผู้ค้ำประกันแล้วทำไมไฟแนนซ์ยังโทรมาทวงหนี้กับผู้ค้ำประกันอีก มีพี่คนนึงเอาคำพิพากษาของศาลมาให้ทนายดูนะคะว่าอาทนายคะพี่ถามหน่อยค่ะว่า ยกฟ้องผู้ค้ำประกันจำเลยที่สองแล้วเนี่ยทำไมไฟแนนซ์ยังโทรมาทวงหนี้กับพี่อีก บอกว่าจะยึดอายัดทรัพย์สินของพี่ออกขายทอดตลาด มันคือยังไงกันแน่คะเมื่อไหร่ที่ศาลยกฟ้องผู้ค้ำประกัน แปลว่าผู้ค้ำประกันชนะคดีนะคะ ไม่ต้องรับผิดในหนี้ที่เขาฟ้องมานะคะ พูดง่ายๆก็คือผู้ค้ำประกันคุณไม่ต้องจ่ายหนี้สักบาท คุณชนะคดีแล้วค่ะ ในคดีนี้ศาลพิพากษาให้ผู้เช่าซื้อเนี่ยชำระเงินแสนกว่าบาท แต่ยกฟ้องผู้ค้ำประกัน พูดง่ายๆก็คือผู้ค้ำประกันหลุดพ้น ถ้าให้เดาเคสนี้ฝั่งไฟแนนซ์โทรทวงหนี้กับลูกหนี้แล้วผู้เช่าซื้อแล้ว แต่คาดว่าผู้เช่าซื้อน่าจะไม่มีสมบัติอะไร แต่ผู้ค้ำประกันน่าจะมีทรัพย์สิน แล้วคิดว่าพี่เขาเป็นชาวบ้านธรรมดาไม่รู้กฎหมายอะไรประมาณนี้แล้วก็เลยไปข่มขู่พี่เขา ทนายต้องแจ้งแบบนี้เลยนะคะว่า ถ้าเมื่อไหร่เจอเหตุการณ์แบบนี้ยกฟ้องผู้ค้ำประกันแล้ว คุณอย่าสนใจค่ะ ถ้าเมื่อไหร่เขามาข่มขู่คุณแบบนี้ ให้คุณถามชื่อนามสกุลและถามว่าโทรมาจากไฟแนนซ์ไหนแต่เอาจริงๆมันไม่บอกคุณหรอกค่ะ เพราะว่ามันก็เลี่ยงพรบการทวงถามหนี้ ถ้ามันมาข่มขู่คุกคามคุณมากๆ ด่ามันกลับไปเลยค่ะ ผู้ค้ำประกัน อย่าไปสนใจค่ะ หน้าด้านหน้าทนเกินนะสำหรับเคสแบบนี้นะ ขนาดศาลยกฟ้องเขาแล้วนะคุณ คุณยังแบบว่าคุณยังเยอะแล้วก็เกินไปมากๆเลยนะสำหรับไฟแนนซ์กรณีเคสแบบนี้นะ สมควรที่จะโดนด่านะ ผู้ค้ำประกันด่าเลยนะคะ ถ้ามันโทรมาทวงนะ